มาเลยมันไม่มีพิษ
ขณะนี้เราเจอกระสุนพระอินทร์นะครับเราจะไม่จับมัน
เอาจับมาให้พ่อหน่อย
ไม่เอา
มันจะม้วนเป็นวงกลม
นี่นะครับแล้วก็เราก็ใช้มอเตอร์ไซค์ขี่ขึ้นมามันสูงมาก
เอาเอาอะไรเขี่ยมันก็ได้มันจะม้วนเป็นวงกลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาอะไรเคลียร์กระสุนพระอินทร์นะครับ โย่ ว้าว ไก่อีกแล้วนะครับ อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ
ฮะ ดับอีกแล้วเหรอ
หายไปแล้ว ขี่มอไซค์มาที่อัพโหลด <laughs> มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ด้านนู้นเหมือนเจอ <laughs> โอ้ยมันขี่อย่างเงี้ย น้ำมันเหลือเท่าไหร่อะ
เทียบ
โอเค โอ้เราเดินทางแบบ อัพโหลดครับจะไม่ตึกๆได้ไง พ่อเข็นลงไปเปล่าอย่าขี่เยอะขี่เยอะเข็นลงไปไหมเดี๋ยวพูลงก่อนเนาะพูลงก่อน เบรกให้ลง
ไม่ไม่ต้องลง
เออ โอ้
ดับปิดก่อนก็ได้เครื่อง
โอเคเดี๋ยวเราสต็อปไปก่อนครับ เออลงน้ำแล้วนะครับโอ้ ถึงหรือยังเนี่ยครับ ไม่มีทากใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มี
เรามาที่ศรีสะเกษนะครับที่นี่ในป่าลึก เฮ้ยเมื่อกี้มีนกเดินวิ่งเข้าไปนะเอ้ยไม่ใช่บินเข้าไปนะ เราจะลงไปอีกสักกิโลหนึ่งพอขาขึ้นตรงนี้ทูต้องลงใช่ไหม
นะ
โว้ น่ากลัวมากนะครับ ใกล้ถึงฐานทัพเฮลิคอปเตอร์เลยนะเออ
ใช่
อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าหลุมเต็ม โว้ พอเหอะพอเหอะพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยขี้เก้งขี้เก้ง
เฮ้ยขี้เก่งนะครับ เหมือนพลอยเลยนะครับ ไปต่อครับ เย้
ทำไมมันเม็ดใหญ่จัง
อาจจะเป็นพลอยก็ได้นะ
หรือเลียงผาก็ไม่รู้
ที่นี่ก็เย็นสบายนะครับ แนะนำนะครับให้เอาวิบากขี่ขึ้นมานะครับ
วิบาก เดโร่เหรอ
รับรองครับปีนแน่ๆ ปีน เมื่อไหร่จะถึงนะครับ อีกนานนะครับงั้น stop ไปก่อนถ้าถึงแล้วเดี๋ยวเปิดครับ
ไปละมันไปละ
เมื่อกี้เราได้เจอไก่ฟ้าพญาลอนะครับแต่มันหนีเข้าไปเลยนะครับ
อยู่ทางซ้ายนี่นะ
เออเดี๋ยว เหมือนจะเห็นอยู่ตรงนี้ เราจะจับภาพนิ่งๆไว้ก่อนเลยนะครับ
อันนี้ไหม
อืม
ดูฝั่งนี้ มีไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่มี
เราสังเกตดูเอานะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน stop แล้วก็ซูมเข้าไป ร่มรื่นดีครับพอแล้วครับกลับรถได้ เออโอ้โห หลุมอย่างลึกเลยครับเนี่ย ถ้าตกลงไปคงไม่เหลือ
โอ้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  โอ้
ไม่เหลือ น่ากลัวมากนะครับ โอเค เราจะไม่ไปถึงจุดหมายแล้วครับเพราะว่ามันไกลมาก ตรงนี้ลื่น พอพอยัง พอยัง
นั่นนะพี่มันไหลไหลไม่หยุดเลย
เฮ้ย เฮ้ยขี้อะไรเนี่ยครับ อ้าวไม่ใช่ขี้
ไหลไม่หยุดเลยเนี่ย
ก็ลงไปตั้งตัวข้างล่างก่อนนี่ไงถึงแล้ว
ดูดิมองไปไกลๆมี
เออหมอกสวยมากเลยนะครับ
เก้งมีอะไรไหม
แล้วเราจะลงไปตั้งตัวแล้วขี่ขึ้นมากลับใหม่แล้วก็ไปสู่เอ่ออะไรนะ
กลับบ้านกลับ
กลับบ้านนะครับ
กลับกลับฐานทัพ
กลับฐานทัพที่ชื่อว่า
กะบานกระใบ
กระบาลกระใบนะครับ เออ โอ้แมน ขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่นะครับ โอเค เรากำลังลงมาที่เส้นทางออฟโรดนะครับโอ้โหว้า
เปิดแล้วเหรอ
ใช่ครับ อู้เส้นทางออฟโรด
ไก่โอ้จะ
มาแล้วนะครับเราขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับไก่ป่าอยู่ด้านหน้านั่นนะว้า ทำไมขี่อย่างเงี้ย
ทำไมมันไม่เข้าป่าโอ้ไปแล้วไปแล้ว
เออ ไปแล้วครับ
โอเค
เรากำลังขี่มอ
คือไก่ป่า อ่า ที่เห็นนี่ อาจจะเป็นพวกชะมด มันก็ขี้ชะมด
พ่อกับพ่อไม่ใช่แสบซ้ำ
เออ
ขอให้อร่อยดิล่ะ
รู้สึกเป็นแต่แซ่บ
วักวักวักไหม
แม่ โอ้โทโทโท ได้การได้การ
สั่นตัว เขาไม่ใช่เสียบเลย
นี่จังไหนอีก ใส่เนื้อบ่บ้านนี่
สั่นตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังบ่จามจะเฝ้าใส่เนื้อ
พ่อท้าดิล่ะ
แม่ไปทำเอง
อ่ะคนคนเดี๋ยวแม่จะไปเอาเครื่องปรุง
เฮ้ย
ทีนี้นะครับเราจะมาชม ผัดกะเพราโดยไม่จับกระกระทะไว้เลยคนไปคนมากระทะก็จะพลิกครับแล้วก็จะไม่ได้ครับวันนี้ โดยเชฟภู
โอเคครับ
นี่ไงครับ
ถูกต้องครับ
นี่ไงนี่ไง กระทะมันเริ่มพลิกแล้วครับ เอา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 
วันนี้ครู จะเดินอ้อมกระทะอยู่
แม่หาอะไรมาจับกระทะหน่อย
อย่าใส่เยอะ
มันร้อนนะครับ
เอามนุษย์มนุษย์เร็วๆมนุษย์
ร้อนครับร้อนร้อน
มนุษย์เร็วๆมนุษย์
เดี๋ยวหาผ้าให้ครับเดี๋ยวหาผ้าให้
คนคนก็คือมนุษย์ โอ้ย
มา
อืม
ขอท่าขอ
ข้ามในถุงข้ามใน
กูพ่อท้ายอ่ะพ่อได้พ่อไทยอ่ะ
เออตวัดตวัดเลย ความแม่งทั้งกระทะแหละเชียวละ
เอางั้นเลยเหรอ
เอา อ๋อนั่นน่ะโอ้โหเชฟกระทะทอง
จับดีๆนะภูจับดีๆนะภู
ขอเนี่ยรีเลยขอเลย
ตวัดมันนี่ตวัดปุ๊บปุ๊บ
อะไรคะ ระวังคว่ำนะลูก
เฮ้ยไม่ร้อนหรอก
คือบ่ คือบ่คนวะ โอ้ มันก็เป็นจังซั่นวะเงอะงะงะงะ โอ้
อร่อยแน่ มานี่มานี่มานี่มา เดี๋ยวคว่
แม่จะทำคนเดียวเหรอ
โอ้
เบาหวานขึ้นแน่ครับ
น้ำตาลเหยาะหนึ่งช้อนชา สุดยอด
แม่จับไว้เลย
งามเนาะ
แม่จับให้
โอ้ไม่จับหรอก
งามเนาะ
นี่นะครับเบอร์กุ๊กเบอร์เชฟพจกสองสีวัฒนาคุณวะ โอ้ยไฟไหม้กระทะแล้ว
ก่อนนะได้
งามดีว่ะ
ตัวนี้แหลมที่เป็น
มันแต่เตอ
เรื่องดีใจเลย
ไม่ได้จะเชื่อน มันไม่สุก
หยาบหยาบเด้อบาดเนี่ย
ไม่หยาบหรอก
เอาผักใส่ก็พอดีพอกันแล้วพอพอดีเลยนี่
อืม แกง
พ่อต้องเป็นเชฟเหมือนครูพ่อถึงจะรู้
โอ้โห กูว่าเสื้อกูซื้อไปเสื้อไผ่วะ
อันนี้ใครทำคะเนี่ย หมุนได้ด้วย โหไม่รู้อะไม่เอา
เร็วเร็วเร็ว ผักลงเลย
เดี๋ยว
ให้มันแน่นนะ
มันเหนียวแล้วนี่เริ่มเหนียวแล้ว
เอ๊มายืนเฝ้าทำไมเนี่ยบอกให้มาทำก็มายืน <laughs> ยืนเฝ้าทำไม กลัว
เอาลงแล้วได้แล้ว
ยกไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย ไปเหรอน่าไปอ่ะ โห
นี่
ไม่ใช่
ไปลุยกันเลย เพียมพรไปสิเพียมพรไปเลยไปกับเขาอ่ะ